ตัวนี้จะมีโหมดอยู่ สามโหมดนะฮะ ก็คือจะเป็น reverb ซึ่งจะ
ดีช่างต่อครับผม นี่ก็เพิ่งติดตั้งเสร็จเลย
ใช่กับรุ่นนี้ครับ Enya
เอ็นย่าเบบี้ป่ะ B01
EB01 ครับ
ครับติดตั้งรุ่นไหนครับเนี่ย
อันนี้จะเป็น KAzuki TAC1 นะฮะ
โอเคครับทดสอบเสียงกันดีกว่าไม่รอช้าลองเสียงเปล่าก่อน
TAC1 สามปุ่ม โอ เคครับ โอเคครับนะ
เสียงเปล่าก่อน
ตัวนี้เพิ่งอัปเกรดสายใหม่นะฮะคือสาย Orange
เป็น เอาเลนส์ตัวใหม่นะครับ
ใช่ใช่ เบอร์อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นเบอร์11นะฮะ เสียงค่อนข้างจะดีเลยล่ะนี่เสียงเปล่า
ชุดนี้ชุดละ99 บาทนะชุดนี้
โอเคเลยนะแต่ว่าเรามาลองที่ระบบ
โอเคครับ
transacoustic ตัวนี้ดีกว่านะฮะ
ลองเปิดสักหน่อย
ใช่ ตัวนี้จะมีโหมดอยู่ สามโหมดนะฮะ ก็คือจะเป็น reverb ซึ่งจะอยู่ด้านล่างนี้นะฮะ
ไฟสวยเลยนะ
ใช่ฮะจะให้เสียงกังวานนะฮะยิ่งหมุนเป็นอย่างนี้
ไฟสวยจัง เฮ้ย ได้เลย
ใช่แล้วก็เสริมด้วยคอรัส ปุ่มด้านบนนี้นะฮะคอรัสก็จะได้เสียงกุ๊กกิ๊กหน่อย
อารมณ์แบบกีตาร์12 สายนะครับคอรัส
ใช่แต่ถ้าเราเพิ่มหมุนไปอีกนิดนึงมันก็จะเป็น delay นะฮะ mix ใช้กันได้หมดเลยนะฮะ
อ๋อเอฟเฟกต์กี่ตัวสรุปครับ
ครับ สรุปก็คือมีทั้งหมด3ตัว
3 ตัวคุ้มนะ 1799 เองนะ
ใช่ mix เสียงกันได้ทั้งหมดเลย
อ๋อมีเสียงได้ด้วยโอเคครับช่างต่อสักเล็กนะครับช่างต่อ
ใช่ครับ
ละมุนมากเสียง โอเคครับผม เดี๋ยวมาลองออกตู้กันนะครับ ตัวนี้ตะกี้ฟังเสียงสดๆจากลำโพงข้างในครับนี่จะเป็นตู้ครับต่อตู้นะครับผมอ่ะลองซาวมาดูครับเอ๊ะรู้สึกว่าจะเคาะได้ใช่ไหมต้องต่อมีไมค์ด้วย อ๋อมี
ใช่ฮะ
ไมค์คอนเดนเซอร์ให้ด้านในครับ
ใช่ใช่ถ้าไม่เอาก็ปิดนะฮะ
การเล่นกับเสียง อ๋อถ้าใช้ก็เปิดนะโอเคลองฟังเสียงดูครับเอฟเฟกต์ก็ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับสามตัว
ใช่ใช่ฮะเสียงดังกระหึ่มเลยฮะ
ครับลองดูครับ โอ้ตัวเล็กแต่เสียงดีมากเลยเนาะตัวนี้
ครับผม
กีตาร์ก็ตัวเปล่า 2,500 เนาะแล้วก็มีค่าพิกอัพอีก 1,799 เนาะตัวนี้ก็เรียบร้อยครับพร้อมส่งงานขอบคุณรับชมครับ mugen guitar shop สวัสดีครับ